เอาละทุกคนกลับกันมาแล้วนะครับกับ React Anime ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 นั่นเองนะครับซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 77 กันแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อนะครับเพราะว่า EP ที่แล้วนะครับดูเหมือนว่าสำนักถังของเราเนี่ยฮะมีเรื่องให้ต้องจัดการกันอีกแล้วทุกคนก็คือนอกเหนือจากการแข่งขันนะฮะแมตช์ใหญ่เนี่ยก็ยังนะฮะมีแมตช์ย่อยๆนะฮะที่ตัวเองเนี่ยอยากที่จะไปสืบหาความจริงนะฮะรวมถึงอาจจะได้นะครับตัวโลหะหายากบวกกับเงินรางวัลในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยทุกคนและที่สำคัญเนี่ยจะได้รู้ด้วยนะฮะว่าจุดอ่อนของจักรวรรดิจริงๆแล้วเนี่ยคืออะไรกันแน่ทุกคนเพราะว่านี่อาจจะส่งผลนะฮะถึงเรื่องราวที่ใหญ่โตในอนาคตก็ได้นะครับเพราะต้องบอกว่าแผนการของรัชทายาทนะฮะเองก็น่ากลัวมากๆเช่นกันนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็แบงก์กันหมดนะฮะไม่มีใครรู้นะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะของสุริยันจันทราตอนนี้เนี่ยกำลังเตรียมแผนทำอะไรอยู่นั่นเองนะฮะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้ไม่ให้เสียเวลาดีกว่าครับยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP นี้พร้อมกันเลยดีกว่าครับ มาครับ ต่อ
ตอนที่ 77
ไม่คิดว่าสำนักเล็กๆที่ไม่มีคนรู้จักจะรับมือยากเช่นนี้ คนที่เจ้าพาออกไปถูกจับแล้ว หากพวกเขาพูดอะไรที่ไม่ควรพูดแล้ว
พระองค์วางใจ คนของเรารู้ว่าควรทำอย่างไร
อ้าว เลยเหรอ
ฮะ
ตุย
เมื่อเป็นเช่นนี้ ครอบครัวพวกเขา ก็จัดการไปด้วยแล้วกัน ออกไปได้แล้ว
พะยะค่ะ
โอ้รัชทายาทอ่ะ โหดนะ
รัชทายาทถึงครั้งนี้เราจะแค่หยั่งเชิงแต่พบว่าโรงเรียนและสำนักต่างๆซ่อนพลังไว้อย่างน่ากลัวหากส่งกำลังมากขึ้นไปอีกเกรงว่าจะเอิกเกริกจนส่งผลกับแผนการใหญ่
ก็จริง
เห็นไหม
สำนักถังเล็กๆแค่นี้ยังซ่อนพยัคฆ์ซุ่มมังกรไว้เราต้องระวังให้มากกว่าเดิม
พูดไม่ขาดคำเลย พี่
ข้าว่าเป็นคนของสุริยันจันทรา
เช่นนั้นเราก็ฉวยโอกาสนี้จับจุดอ่อนของจักรวรรดิซะเลย
ชีวิตเทียนหรันทำอะไรไม่เคยทิ้งจุดอ่อนไว้ข้าเกรงว่านักฆ่าพวกนั้นคงกลายเป็นศพไปหมดแล้ว
ถ้าอุ๋ยห้าวกับศิษย์พี่รองไปแข่งอาวุธวิญญาณ จะไม่ยิ่งอันตรายเหรอ
จักรวรรดิสุริยันเสียกำลังคนไปคงไม่ส่งนักฆ่ามาใหม่เร็วๆนี้แน่ เราก็ฉวยโอกาสนี้ สืบเรื่องซีสุยให้มากขึ้น หวังตง ข้าไม่เป็นไรหรอก
ตงเอ๋อเจ้าไม่ต้องกังวลไป เตรียมการแข่งขันก่อนดีกว่า
มีหลายเรื่องไปหมดเลยเนาะ การแข่งขันก็ต้องแข่ง ไหนจะต้องสืบอีก จัดไปแม่ ชิวเอ๋อ
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ชนะ
อู้
โรงเรียนวิศวกรวิญญาณชนะ
โรงเรียนวิศวกรวิญญาณ สำนักถัง ชนะ
หวังตงเอ๋อชนะ
เซียว สวยเซียวสวย
เซียวเซียวชนะ
โอ้โห นี่ทำไปเล่นไป นี่เล่นใหญ่ทุกแมตช์เลยนะ อีเฮ้าเนี่ย
เจ้าหมอนี่เก่งไม่เบาใช้ได้เลยขนาดนั่งวีลแชร์
พวกหวี่ห้าวชนะ
รายชื่อผู้เข้ารอบ 32 กลุ่ม
ค่ะ
รอบคัดออกจบได้สักที ไปพวกสำนักเข้าร่วมได้เราก็ต้องสู้เพิ่มขึ้นเยอะเหนื่อยจะแย่
เหนื่อยอะไรจ๊ะเจ้าลงสนามน้อยที่สุดแล้ว
นี่ จิ้มเลยนี่แน่
เริ่มจับสลากแล้ว
การจับสลากแบ่งกลุ่มรอบแข่งหมุนเวียนเริ่มณบัดนี้
รอบแข่งหมุนเวียน
รอบหมุนเวียนกลุ่มที่หนึ่ง โรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทรา
สื่อไหลเคอร์
โรงเรียนสื่อไหลเคอร์
ไม่นึกว่าจะได้อยู่กลุ่มเดียวกับแชมป์สมัยที่แล้ว
สำนักถัง
ฮะ
อะไรกันเราสุริยันและสื่อไหลเคอร์ถูกจัดให้อยู่กลุ่มเดียวกัน
ดูแล้วจากประวัติ คงไม่คิดจะแสดงละครแล้ว
ว้าว
สุริยันกับไลเคอร์สองตัวเต็งเข้าชิงชัยกัน ไม่ได้ควรจะเจอกันรอบหมุนเวียน คราวนี้แหละได้ดูสนุกแน่
ได้เหรอ
ยังมีสำนักถังด้วย เป็นกลุ่มแห่งความตายจริงๆ
รอบคัดเลือกสำนักทำได้ดีเลย แม้แต่สมาชิกตัวสำรองก็ยังมีมาไม่เพียงพอ เกรงว่าคงแพ้แน่
รอบหมุนเวียนทุกชุดจะมีแค่2กลุ่มที่เข้ารอบ เรา3กลุ่มจะต้องมีกลุ่มหนึ่งที่ตกรอบ
สุริยันเป็นผู้จัดการแข่งขัน ย่อมเล่นตุกติกในการแข่งขันได้
ๆพวกเขาจะต้องคิดว่าตัวเองจะได้ผ่านเข้ารอบแน่และคิดจะให้สำนักถังกับสื่อไหลเคอร์ฆ่ากันเอง
แผนการร้ายกาจจริง
นั่นน่ะดิ
นี่ใจเย็นก่อน ใช่ว่าเรื่องนี้จะไม่ดีต่อเรา ไปเถอะ กลับไปคุยกัน
ว้าว เจอกันเร็วเกินนะ
รอบหมุนเวียนรอบที่สองจะเริ่มแข่งวันนี้
32 เองอะ
ผู้ชมทุกท่าน รอบการแข่งขันออกอันดุเดือดได้จบลงแล้ว และเข้าสู่รอบหมุนเวียนที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า และขอเชิญ ผู้แข่งขันทั้งสองฝ่ายลงสนามกลุ่มสำนักถัง และโรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทรา
ว้าว ว้าว อันนี้ก็ถือว่ารีแมตช์นะ
ไม่นานเลยทุกคน
อันเนี้ย
ไม่นึกว่าพวกเจ้าจะเข้ารอบมาอย่างทุลักทุเลได้นึกว่าจะไม่ได้เจอพวกเจ้าซะแล้ว
น้อย
นั่นน่ะสิ ข้าได้ยินว่าสมาชิกของเจ้าหลายคนที่ทำเราเจ็บหนักในครั้งก่อนหลุดเส้นทางการเป็นวิศวกรไปแล้ว และไปขายไข่ปลาแล้วนี่ เสียดายชะมัด ถ้าพอมีเวลาก็ไปอุดหนุนพวกเขาหน่อยนะลงบัญชีข้าได้เลย
จานซื้อ จานซื้อ
เจ้า
อย่า
รอบหมุนเวียนสนามที่หนึ่ง หวังตงเอ๋อปะทะเสือซิงเริ่มการแข่งขัน
วันทีนี้เราจะสะสางกันในวันนี้
คิดบัญชีเหรอ ขอดูซิว่าเจ้าเก่งแค่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เนี่ยพวกที่บุกก่อนเนี่ยมั่นใจเนี่ย แพ้ตลอด
เฮ้ย
อืม
กล้องวิญญาณป้องกัน
ตามกฎการแข่งขันล่าสุดของครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายจะส่งชื่อผู้ลงแข่ง7คนก่อนและเปลี่ยนตัวไม่ได้
ทันว่ะ
แย่แล้ว
ผีเสื้อเทพีฟาดฟัน
น่า
มือของข้า
ไป
เพราะงั้น เราต้องตัดกำลังคู่ต่อสู้ในการแข่งขันตัวต่อตัว
การแข่งรายบุคคลสนามที่หนึ่ง สำนักถังปะทะสุริยันจันทราสำนักถังชนะ
เยี่ยมมาก
เซ็งเลย ตีให้พิการ
ครับ
แรงเนาะนี่คือ
จำชื่อข้าเอาไว้นะ
การบีฟเหรอ
ข้าโจซิ่งเฮา เฮ้ย
ตีให้พิการว่ะ
ฉายาก็คือราชาปืนใหญ่
มา
หากยอมแพ้ตอนนี้หน้าตาสวยๆของเจ้าก็ยังพอรักษาไว้ได้
เริ่มการแข่งขัน
เฮ้ย ย่า
เอาแล้ว โอ้ทำไมดูเก่งอ่ะ
ปีกิโยติน
อย่า ห้ามแพ้นะ
ก็ไร้พ่าย ฮ่าฮ่า
ปีกิโยติน
ระเบิดสะเทือนเลื่อนหน้าระดับ6ใกล้มากขนาดนี้ ไม่กลัวสะเทือนหัวใจตัวเองแหลกเหรอ
ไม่หรอก มันมีประสิทธิภาพการป้องกันอยู่ แรงระเบิดสะเทือนเลื่อนลั่นจะถูกแค่ตัวตรงเอ๋อ โอ้โหวางแผนไว้ไม่เลว
มันแบบล็อกเนาะ
แต่เสียดาย
เคลื่อนไหวดังเงาพราย
ไปแล้ว
เจ้าประเมินตรงเอ๋อต่ำไปแล้ว
ไปแล้ว
ตลบ
พอ
รายบุคคลสนามที่สองสำนักถังชนะ
ข้าจะแพ้ไม่ได้
อย่าละ อย่าละ
ไปตาย
นั่นไง โกง
ดวงตาข้า
เอ้า
โอ้ย
โอ้แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ล้มระเนระนาด
นี่แหละการแข่งขันน่ะกล้าลอบโจมตี
ทำผิดกฎการแข่งขันหน้าด้านจริงๆ
กฎเหรอ ก็ข้านี่แหละกฎ
กฎไม่มีกฎ
เอาอีกแล้ว
ผู้ตัดสินแพ้ชนะชัดเจนแล้วแต่คู่ต่อสู้จงใจลอบทำร้ายสำนักถังต้องการคำอธิบาย
ในฐานะผู้ตัดสินครั้งนี้ข้าขอตัดสินว่าเจ้ารบกวนการแข่งอยู่นอกสนามตกรอบ
ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหนกันน่ะ
โอ้โห
ท่านเข้าข้างกลุ่มสุริยันจันทราชัดๆเขาลอบโจมตีตรงเอ๋อแต่ท่านทำเป็นไม่เห็น
เจ้าก็ตกรอบ
ใจชะมัด
จะต้องแข่งไหม ถ้าขนาดนี้ไม่แข่งแล้วไหม
สำนักถังดูหมิ่นผู้ตัดสินการแข่งรอบนี้ปรับแพ้ทันทีกล้าเหรอ
ใครตบอ่ะ
โอ้ โหหัวหน้าผู้ตัดสินผู้อาวุโสเจิ้งจานราชทินนามไร้พ่ายเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินการแข่งขันครั้งนี้
เลิศ
มายุทธไร้พ่ายเขาเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินครั้งนี้เหรอเนี่ย
เลิศ
ข้าขอตัดสิทธิ์
โอ้ย
โจซิ่งเฮาในการแข่งขันครั้งนี้
นั่นแหละ
เจ้าเป็นผู้ตัดสินแต่กลับทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าไม่มีจรรยาบรรณปลดเจ้าออกจากการเป็นผู้ตัดสินออกจากสนามทันที นับจากนี้ไปข้าจะเป็นผู้ตัดสินเองผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้แข่งขันรอบนี้ปลดออกจากสนาม
ท่านผู้ตัดสิน ให้ผู้แข่งขันของเราไปรักษาก่อนได้หรือไม่
ได้
ตงเอ๋อเป็นยังไงบ้าง
ข้าไม่เป็นไร
โชคดีที่หัวหน้าช่วยได้ทันเวลา
สิพี่รองต่อไปคงต้องพึ่งพี่แล้ว
วางใจได้เลย
ไป อันนี้พี่ชัยโถไปก่อน
เหอใช่โถปะทะเซียวผี
เดี๋ยวนะเราได้1คะแนนมาจากไหนอะ สุรินจันทรานี่มันแบบ
ขอให้ผู้แข่งขันยั้งมือด้วย
สกปรกจริงๆเลย
เริ่มการแข่งขัน
ครั้งที่แล้วก็โกง โอ้โห
กระสุนทะลวงระดับ7ไม่นึกว่าเจ้าจะใช้อาวุธระดับ7ได้ เป็นไปไม่ได้
หรือว่าเจ้าจะลองอานุภาพของมันดูก็ได้ ว่าต้องใช้กรอบไร้พ่ายกี่อันถึงจะรอด
กระบอกเดียวปืนกระบอกเดียวไม่ใช่โถ ตุ้ม เละ เละ
การแข่งขันหมุนเวียนสนามที่3สำนักถังชนะ
อย่างนี้สิ
แล้ว
น้ำต่อไปข้าเอง
ตัวทีเด็ดลงแล้ว
ห่วยวีเฮ้า
เลือกด้วยเหรอ
ผู้ตัดสินรัสลาสิทธิ์รายบุคคลไปแข่งแบบกลุ่มได้เลย
วางกลยุทธ์ตามกฎของระบบการแข่งขันใหม่เก่งมากฮั่วอวี่เฮ่า
อาจารย์โจ คิดถึงเนาะ
ได้เลยได้ห่วยวีเฮ้า
อะไร อะไร โกรธขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าว
แข่งร้ายบุคคลทำให้3กำลังหลักของโรงเรียนสุริยันบาดเจ็บสาหัสแบบกลุ่มจะเหลือ4-7เราไม่มีโอกาสชนะได้เลย
แบบกลุ่ม เรายอมแพ้
โรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทรายอมแพ้ในรอบแข่งแบบกลุ่มการแข่งขันรอบนี้สำนักถังชนะ
เสียอารมณ์เสียแรง
โอ้ย
ไม่สู้ด้วย
โรงแรมชิงชิง
ว้าว
การแข่งขันวิศวกรวิญญาณรอบที่ 2
สุริยันจันทรา
หรือฮะ เมื่อตอนกลางวันเจ้าวางกลยุทธ์ได้เยี่ยมมาก เสี่ยวหงเฉินจอมทรนงถึงกลับยอมแพ้ไปเลยสะใจจริงๆ
เสี่ยวหงเฉินดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยเมื่อเทียบกับครั้งก่อนจะมีแข่งกับหลายกลุ่มเราประมาทไม่ได้
การแข่งขันวิศวกรรอบที่2จบแล้ว หมายเลขที่เข้ารอบหมายเลข 88 66 48 96 98 และ 33
คุณลุงนี่คือรวยแล้วรวยอีกนะตั้งแต่ภาคหนึ่งแล้ว
นายท่านกลับดีๆนะครับ
ค่อยๆนะ
สังเกตเห็นไหมผู้แข่งขันหมายเลข 96 และ 98 ต่างมีมีดแกะสลักติดอันดับ
มีดแกะสลักพวกนั้นไม่ธรรมดาจริง
ๆเฉินอันบอกว่าพวกเขาเป็นวิศวกรวิญญาณที่รับเชิญมา
ดูเหมือนว่าการแข่งไหนก็ไม่ง่าย ไม่รู้ว่าต่อจากนี้สุริยันจันทราจะเตรียมอะไรไว้ให้เรา
นั่นน่ะดิ
เจิ้งจ้านระดับ 92
สุดยอด เอาละทุกคนจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใน EP ที่ 77 นั่นเองนะฮะต้องบอกว่า EP นี้นี่คือทั้งเดือดทั้งมันจริงๆนะฮะทุกคนกับรอบ 32 ทีมนะฮะแล้วก็เป็นการแข่งขันแบบหมุนเวียนกันด้วยนะฮะทุกคนและที่สำคัญเนี่ยโอ้โหสุริยันจันทรานะฮะคือด้วยความที่ตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันนะฮะคือจะทำอะไรก็ได้จริงๆนะฮะแล้วก็มีการนะฮะเอา 3 ตัวเต็งเนี่ยมารวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะฮะนั่นก็คือสุริยันจันทราสื่อไหลเคอร์นะครับแล้วก็สำนักถังนั่นเองนะฮะซึ่งเบื้องหลังเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยทุกคนนั่นก็คือองค์รัชทายาทนั่นเองนะฮะที่เขาก็รู้สึกว่าตอนนี้ทำยังไงก็ได้นะฮะที่จะจัดการนะฮะตัวสื่อไหลเคอร์แล้วก็สำนักถังเนี่ยออกไปจากการแข่งขันให้ได้นะฮะแล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลึกๆแล้วนะฮะตัวองค์รัชทายาทเนี่ยมีแผนการใหญ่อะไรกันแน่นะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่นะฮะก็มีแยบๆออกมาเช่นกันนะฮะแต่ว่าแผนการครั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่โดนเปิดเผยนะครับว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆเนี่ยคืออะไรกันแน่นะฮะทุกคนแต่ที่แน่ๆเนี่ยโอ้โหตอนนี้กลายเป็นว่าพอ3ตัวเต็งเนี่ยมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย1ทีมเนี่ยจะต้องตกรอบแน่นอนนะครับเพราะว่ารอบต่อไปเนี่ยจะสามารถเข้าไปได้แค่2ทีมเท่านั้นนะฮะและตอนนี้ สำนักถังของเราเนี่ยก็สามารถเอาชนะสุริยันจันทราไปได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไม่รู้แมตช์ต่อไปเนี่ยจะต้องเจอกับสื่อไหลเคอร์เลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าโอ้โห ยังไงมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะฮะและที่สำคัญตัวต่องตรงของเราเนี่ยก็บาดเจ็บนะฮะจากการโดนลอบทำร้ายอีกทุกคนโอ้โหนี่บอกเลยนะการแข่งขันครั้งนี้นี่สุริยันจันทราเนี่ยเผยท่าแท้ความขี้โกงเนี่ยออกมาเยอะมากๆจริงๆนะฮะขนาดกรรมการเนี่ยโอ้โหความแบบยุติธรรมเนี่ยเท่ากับศูนย์มากๆนะฮะแต่นี่ก็ยังโชคดีไงที่หัวหน้านะฮะกรรมการเนี่ยออกมาห้ามปรามไว้ทันนะฮะแล้วก็ฉากตบหน้าเมื่อสักครู่นี่ก็สะใจมากๆจริงๆนะฮะทุกคนที่แบบโอ้โหอะไรมันจะทั้งเลวทั้งชั่วขนาดนั้นนะฮะก็สมควรที่จะโดนแล้วจริงๆนะฮะทุกคนถ้าอย่างนั้นนะฮะเดี๋ยวยังไง EP นี้จบเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามกันต่อละกันนะครับว่าใน EP ต่อไปเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันต่อใน EP ต่อไปในคลิปหน้าเลยดีกว่าครับ